สวัสดีครับ เหมือนว่าเกมนี้เองก็น่าจะใกล้อัปเดตแล้วนะครับ ขออย่างเดียวเว้ย อย่าอัปเดต พร้อมกับ Honkai Impact 3 นะครับ กูขอร้องแค่นี้แหละ นะ จริงๆ อัปเดตไหนอัปเดตมันได้ไหม อันนี้อัปเดตพร้อมกันกูจะเล่นเกมไหนก่อนวะไอ้เหี้ยแม่ง อย่างเหี้ย นะครับ ขอร้องนะ อย่าอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับ เป็นไรลูก2เกม2ค่ายเนี่ย อัปเดตวันเดียวกันตลอดเลยนะครับ บอกตรง เปิดก็เปิด เปิดเวลาเล่นก็วันเดียวกันแต่คนละเวลาแค่นั้นเองนะ แม่งอย่างเหี้ยเลย <laughs> คุณต้องมาเล่น2เกม มันมีวันไหนที่มันไม่อัปเดตพร้อมกันบ้างไหมเนี่ย ถือว่าถี่แล้วนะ อ๋อ วันนี้ผมมาซื้อปานนะครับ มาซื้อปานซื้อของนะ เหี้ยแม่งลืมซื้อของอ่ะ ลืมซื้อของจริง เกือบลืมซื้อปลาแล้วนะครับ ไม่รู้ซื้อไปหรือเปล่า ไม่รู้ซื้อหรือยังก็ยังไม่รู้เลย ลืม เอาว่าซื้อใหม่ให้หมดเถอะ ของสำคัญที่สุดแล้วล่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาขายบ่อยๆหรือเปล่าวะ หรือว่าฟาร์มไม่ง่ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ต้องเอามาก่อนอ่ะ อย่างเท่เลยหมอนี่ อะไรพิษเหรอ หรือว่าเชื้อราวะเนี่ย กดยากเว้ย เร็วๆดู เครื่องก็แหลกๆ แปลก ซื้อมาหนึ่งก่อน คุกกี้ อันนี้ขายอย่างละอันวะ อันนี้มันน่าจะเป็นของประดับนะครับ ของประดับในห้องอะไรไม่รู้ ห้องอะไรนั่นน่ะ ห้องอะไรวะ เรียกว่าห้องอะไรวะ ผมน่าจะยังไม่ซื้ออ่ะ ลืมเลย ลืมว่าต้องซื้อของในเกมนี้ด้วย หลังจากที่เล่นเนื้อเรื่องอะไรจบไปหมดแล้วไม่ <laughs> ลืมไม่ซื้อสักที เดี๋ยวก็เสียของนะครับ เสียของไม่คุ้มว่ะ หมูหมีน่ารักเชียวนะ อะไรวะเนี่ย ต้องกดกลางๆด้วย ของประดับแครอทไหมเนี่ย มันเหมือนแครอทมากเลย โอเค พวกนี้ไม่มีแล้วมั้ง ของเดิมไม่เอา ประมาณนี้แหละ ซื้อพวกนี้มาให้หมด อย่างต่อไปคือของอัปเดตเว้ย อันนี้ เยอะ ไม่ของอัปเดตดิ 400 อันไหนไม่ค่อยมีวะ อยากได้ของอัปเดตนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น โคตรๆมันจะเป็นโคตรๆแล้วตอนนี้ ไอ้นี่มันน้อยจัง เอามาดิ เฮ้ย จะซื้อเยอะเกินไหมมานี่ อันนี้คราวนี้ อันนี้หมดเลย โอเค มาซื้อของสินะ เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> กิจกรรมไม่มีแล้ว พอละ อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เกมเปิดกระดานเพื่อเอาของนี่นะ เนี่ย เอาของไอ้เนี่ย มีอะไรด่านดิ แต่ว่าไม่เล่นแล้วกันนะ มันมีอะไรหรอก ถ้ามันมีภาพสวยๆ อะไรสวยๆ ค่อยมาเล่นนะครับ แต่ว่าเล่นเอาของเฉยมีอะไรเยอะ เล่นยากชิบหาย ของก็ไม่คุ้มอีก ไม่เอา <laughs> พอแล้ว
文字には
โอ้โห ยาวไปเนี่ยโอ้ยเจ๊
均整美があるけれど、多くの人は型に沿った基準を求めるもの。
อย่าบอกนะว่ากิจกรรมใหม่เฮีย
一方、基準とされてきた規格。
ไม่เอา เกมไพ่ เด็กไม่ดีควรไม่เล่น ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ